สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เอก็กลับมาเพื่อที่จะตอกย้ำความฮอตความแรงนะคะ ความใช้ดีของโซชูนั่นเองค่ะ ซึ่งเอนะใช้เขาเซตเดียวผิวดีมาก ต้องบอกเลยนะคะ มีแต่คนทักว่าผิวกระจ่างใสขึ้นใช้อะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอก็แนะนำทุกคนไปใช้แล้ว เหลือคนข้างกายเอนี่แหละค่ะ วันนี้เอจะจับแฟนของเอนะคะ ใช้และให้ดูความแตกต่างเห็นๆกันเลยค่ะ ตามไปดูกันดีกว่าค่ะ
ก็อย่างที่รู้กันดีค่ะ ผิวผู้ชายก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็จะมาใช้ตัวนี้ก่อนเลยค่ะ กับสบู่โซชู Whitening Soap เป็นสบู่กลูต้าแล้วก็ฟรุตามินนะคะจึงช่วยผลัดเซลล์ผิวออกได้อย่างอ่อนโยนค่ะ และมีส่วนผสมของน้ำมันจากพืชนะคะ ซึ่งไม่เป็นไขไม่ทำให้ผิวแห้งตึงหลังอาบด้วยละค่ะ ถ้าฟอกผิวกายนะคะ ก็จะทิ้งไว้ประมาณ สองถึงสาม นาทีค่อยล้างออกนะคะ แต่ถ้าเป็นผิวหน้าทิ้งไว้ประมาณ หนึ่ง นาทีพอค่ะ ค่อยล้างออก การที่เราฟอกทิ้งไว้จะทำให้ขี้ไคลหลุดออกมานะคะ ต่อมาเราก็จะใช้ตัวนี้เลยค่ะ ซึ่งเป็นสครับนะคะ มีชื่อว่าโซชู Whitening Spa Salt นั่นเอง ซึ่งเขาทำมาจากเกลือธรรมชาติเกรดพรีเมียมเลยนะคะ ผสมน้ำแร่ธรรมชาติด้วยค่ะ คือขัดไปแรงแค่ไหน บอกเลยค่ะว่าไม่แสบผิวไม่บาดผิวแน่นอน แนะนำให้ใช้อาทิตย์ละสองครั้งนะคะ เพื่อที่จะลดจุดด่างดำทำให้ผิวเนียนนุ่มกระจ่างใสขึ้นนั่นเอง เริ่มเห็นความแตกต่างของสีผิวกันแล้วยังคะ เมื่อเราทำความสะอาดเปิดผิวเรียบร้อยแล้ว เราก็จะบำรุงต่อด้วยนี่เลยค่ะโซชู Whitening Lotion โลชั่นตัวนี้เป็นสูตรลับเฉพาะของทางแบรนด์นะคะ มีส่วนผสมของสเต็มเซลล์จากกุหลาบค่ะ ซึ่งช่วยฟื้นฟูผิวได้ดีมาก เป็นโลชั่นเข้มข้น แต่ไม่เหนียวทาแล้วไม่ติดขนเห็นไหมคะ ซึมง่ายซึมไวไม่เหนียวเหนอะหนะค่ะ ช่วยฟื้นฟูผิวได้ตรงจุดทำให้ผิวชุ่มชื้นเนียนละเอียดมากขึ้นเห็นผลภายใน เจ็ดถึงสิบสี่ วัน แล้วแต่สภาพผิวของแต่ละคนค่ะ
โอ้โห เห็นความแตกต่างไหมคะ เป็นยังไงกันบ้าง เซตนี้บอกแล้วค่ะ ใช้ดีจริงๆ เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่กำลังดูอยู่ อย่าลังเลเลยค่ะ ตัดสินใจซื้อไปลองใช้ได้เลยไม่ผิดหวังแน่นอน